อ่ะพามาดูรถ รถเก่าๆนะครับรถคลาสสิกนะครับผมนี่ เป็นเบนซ์นะฮะ รุ่นนี้เบนซ์ ไป ไปชมเดินดูนะครับไปดูกันเลยครับผม โอ้แต่ละคันสวยๆนะครับ โอ้โห เห็นจอดตั้งอยู่สนามช้างอารีนานะครับน่าจะมี รถเยอะนะครับที่เข้ามานะฮะดูนะครับผม สวยๆทั้งนั้น โอ้มัสแตง มีนะครับเบนซ์ โอ้โห มีแต่รถหรูนะครับรถสวยๆทั้งนั้นนะครับ อืม สวยมากเลยคันนี้สุดยอด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ระบบพี่ นี่ชุดแต่งเลยพร้อมแต่งเลยนะ
อ่าพร้อมแต่ง
สิบแปดล้านกว่า ผมไม่รู้นะผมไม่
อันนี้
คนเอาขนไว้เฉย
เท่าไหร่ครับวันนี้ราคานี้
สิบแปดล้าน
สิบแปดล้าน
ไอ้นู่นไอ้คันไอ้คันคันดำข้างบนอ่ะไอ้ตัวคันที่ห้า ยี่สิบสี่ล้าน
โอ้โห
นั่งข้างบนนู่นครับ
โอ้ราคาครับ <laughs> ถอยเลยครับถ้าราคาอย่างนี้
ทรมาน
มีแต่เป็น
ทรมานขนไม้เขา
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดล้าน ว้า
ที่ผมนี่มันละร้อยกว่าล้านอ่ะที่ขนมา
โอ้โห
รถรถรถเจ็ดคันนะครับ
ครับ
พี่ขายไปที่เมืองไทย
อันนี้ ยี่สิบแปดล้าน
เอออันนี้สิบแปดกว่าล้าน
สิบแปดล้านโอ้สัมผัสครับสัมผัสแล้วครับสิบแปดล้าน
เขาเขาเขา ชุดแต่งเลยนะเขาชุดแต่ง
อ๋ออันนี้ยี่ห้ออะไรเลน
ลาโบครับ
เลนโบ
ลัมโบกินี่
แลมโบกินี่ครับเมื่อ
มีอยู่สามคันครับคันนี้แล้วก็มีตัวข้างบนอีก
โอ้ ได้จับแล้วครับ ราคาสิบแปดล้านนี่ โอ้โหสวยๆครับ อืมสุดยอดเลย ไม่ใช่ธรรมดานะรถแพงนะครับรถหรูฮะ โอ้หลายคันนะครับผม เอาพาชมครับพาชม โอ้ นี่ในรถ ไม่ใช่ถูกนะครับราคาเป็นสิบสิบล้าน สวยจริงๆครับ ยังไม่มีเงินครับขาด ขาดเยอะอยู่ว่าจะออก <laughs> โอ้โหสุดยอดเลย ไปพาชมไปเรื่อยนะครับผม อาจจะไม่รู้จักน้อง เป็นบางยี่ห้อนะครับอันนี้ออดี้นะครับ อาร์ แปด อือหือ ออดี้ อาร์ แปดครับหมดสวย โลตัส โอ้โหโลตัสนะฮะ โอ้สวยจริงๆเลย ไม่ใช่ธรรมดา อือหือ ถ้าอยากดูอยากชมนะครับมานะ สนามช้างอารีนานะครับ จอดคอยจอดรอนะครับ แต่ละรุ่นอ่ะ โอ้โหราคา โอ้โหโลตัส อู้สวยมากเลย ไม่รู้จักนะครับ อ่านตาม ยี่ห้อดูรู้ถูกหรือผิดนะครับถ้าผิดขออภัยนะฮะ แต่ราคานี้ก็ อู้ ตกใจหมดเลยเมื่อกี้สิบแปดล้าน แลมโบ เพิ่งเคยเห็นเพิ่งสัมผัสเมื่อกี้นะฮะโอ้ย สวยจริงๆ อือหือ อือหือ ออดี้ รุ่นไหนแล้วครับไม่รู้จักฮะ <laughs> เกิดมาไม่เคยได้ขี่รถหรูอย่างนี้ คือดูครับชมอะ สุดๆเลยสุดๆเลย แต่ละรุ่นแต่ละรุ่น เป็นรุ่นที่จับต้องได้นะฮะเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะนี่ จับต้องได้ <laughs> แต่ซื้อไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับแพงแพงเกิน อ่ะชมกันไปครับผม เดี๋ยวพาชมไปเรื่อยนะครับ โอ้รุ่นไหนรุ่นไหนก็ไม่รู้จักนะครับ เห็นขนมาก็เลยอยาก จะถ่ายให้พี่น้องได้ชม กันนะครับ นี่นะฮะรถหรูอย่างนี้เอง รถราคาแพง อืม มาดูได้มาดูได้นะครับพี่น้อง โอ้โห รถเบนซ์นะครับสัมผัสก่อนนะ นี่สัมผัสแล้วนะ <laughs> อันนี้โอ้ บี เอ็ม ไม่ใช่เบนซ์นะ บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม สวยสวยครับ อืม ดูยังไงทั้งคัน ดูแม็กซ์สวยๆนะครับแม็ก ยอดเลย อันนี้เอามาโชว์ใช่ไหมครับ
ครับครับเอามาแข่งมาโชว์อะไรครับ
โอ้ เอามาแข่งมาโชว์นะครับ โอ้ โอ้สวยมากเลยเนี่ย บี เอ็ม รุ่นนี้เนี่ย มาจับ แหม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  อันนี้งานกี่วันครับนี่ มางานนี้
ไม่รู้เขาจะเอากลับกี่วันครับ
อ๋อ
ก็สองสามวันน่ะ
สองสามวันหลายวันอยู่นะครับ มาชมได้นะครับที่ สนามช้างอารีนาแล้วก็สนามแข่งรถครับ International Circuit ครับช้าง International Circuit นะครับ โอ้สวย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  ต้องมีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน รถกำลังลงครับ โอ้สวยมากเลย อืม สวยสวย <laughs> น้อยนิดน้อยนิดครับ โอ้สวยงามมาก อืมน่าจะแพงครับรถนี้ อู้ ยอดเลยเว้ย ยอดจริงๆยอดจริงๆชมกันไปนะครับ ไม่ค่อยรู้จักรถนะไม่ค่อยรู้นะไม่รู้ไปเลยนะครับ <laughs> โอ้อันนี้อะไร Evolution V ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดาเอา มิตซูบิชินะครับอืมก็สวยเหมือนกันเนาะ สวยจริงๆครับผม อืมแต่ละคัน เพิ่งเคยเห็นแบบใกล้ๆนะครับเห็นแต่ในโทรทัศน์ แต่ละรุ่นรถเต่านะครับ รถเต่าก็สวย โอ้ มาสัมผัส สวยๆนะครับนี่ สวยมากเลย มาชมได้นะครับ แต่ละรุ่นงานกำลังเริ่มน่าจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับผม ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับผม โอ้โหแต่ละรุ่น สุดยอดไปเลย เยอะมากนะฮะเยอะมาก เยอะจริงๆไม่ใช่ธรรมดา เดินชมไปเรื่อยนะครับผมเดินชมไปเรื่อย รถหรูนะแต่เราไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับผมแต่อยากถ่ายให้ พี่น้องได้ชมนะครับนี่นะตรงนี้อีกคันหนึ่ง อีกพ่วงหนึ่งนะครับผม สวย โอ้ สวยงามมากเลยฮะ คลาสสิก เมอร์เซเดสเบนซ์รถเบนซ์นะครับรถเบนซ์ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นสวยๆ ดูเอานะครับ ถ้ารู้จักรุ่นก็ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักครับยี่ห้ออะไร เห็นงามๆสวยๆก็อยากจะ ถ่ายให้พี่น้องได้ชมนะ รถหรูนะครับผมสวยๆ สวยงามมากนะครับผม เจอสองคัน Mazda อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ย วงการรถเขารู้จักนะครับแต่ผมไม่รู้จักครับ อ่านอ่านตามในในรถนะครับข้างรถนะ รุ่นไหนรุ่นไหนก็อ่านเอา <laughs> แต่ไม่รู้จักหรอกครับ หลายรุ่นครับผมเยอะมากเลย มามาแล้วมาแล้ว ลงแล้วลงแล้ว อืมสวยสวย อืม ครับ สุดๆเลยสุดๆเลย ว้าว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  กำรถ โอ้รถสปอร์ตรถ อืมรถอะไร ราคาแพง <laughs> อยากดูอยากชมนะครับเรียนเชิญนะมาได้ที่ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลแล้วครับผมโอ้สวยๆนะรถแต่ละคัน เดินดูรอบแล้วครับผมขอจบคลิปแค่นี้ก็พอเนาะ ถ้าอยากชม อย่างใกล้ชิดก็มาได้นะครับสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ สวยจริงๆเลย เออ